ทำไมเราต้องกังวลกับเชื้อ HMPV เชื้อ HMPV เนี่ยนอกจากจะไม่มีวัคซีนแล้วเนี่ยมันยังติดต่อง่ายเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ เช่นไอจามเสมหะต่างๆ หรือการอยู่ใกล้ชิดกันในที่ชุมชน หรือการสัมผัสมันติดต่อกันทางระบบทางเดินหายใจอาหาร แล้วก็การสัมผัสด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังสูงสุดก็คือเด็กและผู้สูงอายุ และคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันต่ำเช่นคนที่เป็นมะ คนที่เป็น SLE คนที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง อันนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ถ้าเราผ่านโควิดมาแล้ว การป้องกันมันก็จะใกล้เคียงกันเลยนะคะ ใส่แมสล้างมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กินอาหารร้อนช้อนกลาง อันนี้คือสิ่งที่เรารู้กันมา แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเสริมระบบภูมิคุ้มกัน มันคือหัวใจ เพราะว่ามันไม่มีวัคซีน การเสริมระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่าก็ออกกำลังกายทานอาหารที่ดีอย่างเงี้ยมันก็ได้ แต่การเสริมระบบภูมิคุ้มกันภายในเซลล์ของร่างกายเรา หลักฐานเลยมันมีชัดๆว่าสมุนไพรเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราแข็งแรง เช่นเรากินผักเยอะๆ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงเห็นไหม แต่สมุนไพรที่เป็นผักมีแล้วที่เสริมระบบภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะก้านตอง ก้านตองมีหลักฐานงานวิจัยที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่ ส่วนกระชายขาวมีหลักฐานชัดเจนที่สุดในเรื่องโคโรนาไวรัสเป็นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองภูมิตก หรือรู้สึกตัวเองเป็นหวัดง่ายไอง่ายจามง่าย หรือคนอื่นไม่เห็นเป็นเลยเราทำไมเป็นแล้วเรายังเป็นหนุ่มสาวอยู่ เราทำไมภูมิไม่ดีลองหาสมุนไพรเสริมเพิ่มชีวิตคุณจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เสริมด้วยสมุนไพรไทยที่มีงานวิจัยรองรับ อาจารย์อยากจะส่งมอบสิ่งที่ทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวคุณดีขึ้นด้วยสมุนไพรไทยค่ะเอาลองดูนะคะ